ผมก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับเคฟล่าฟิล์มลอยน้ำเซตนี้นะครับ เป็นเซตของ Z1000 นะครับ เป็นของ Z1000 แล้วก็เป็นพวกการ์ดแฮนด์ของ Forza นะครับ Forza เอ้ย XADV นะครับ เป็นของ XADV แล้วก็มีพวกการ์ดท่อพวกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ชิ้นส่วนของ S พันนะครับจะเอ้ย Z พันนะครับ จะน้อยนะครับ จะน้อยจะมีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ไม่ใช่ ก็มีแค่นี้เอง ชิ้นส่วนหลักๆ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีบางโครงบางโคลนบางโซ่ แล้วก็อะไรประมาณนี้ มีนิดเดียวนะครับ ก็ถ้าอยากทำก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีไม่กี่ชิ้น อันนี้ก็จะเป็น Undertail นะครับ Undertail อันนี้เป็นบังโคลนหลัง นี่เป็นอก นี่ก็เป็นอกนะครับ จะประมาณนี้ อันนี้ของ ไนท์ครับ อีไนท์ อีไนท์ ก็คือลูกค้าบอกว่า ไม่รู้ว่าช่างแกะออกมาทำไมนะครับรื้อออกมาแล้วทีนี้ช่วงบริเวณประมาณนี้แหละ ประมาณนิ้วชี้นี่แหละ เอาไปวางไว้พื้นแล้วก็เหยียบแตกนะครับ ก็เลยเอากลับมาซ่อมนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นงานก็มีหลากหลายแบบ กระจกก็ทำได้นะครับ กระจกก็จะมีตำหนิอยู่แค่ช่วงนี้นะครับ นิดหน่อย มันไม่ครอบนะครับ ชิ้นนี้ แต่ว่าก็สำเร็จด้วยดี แล้วก็ชิ้นนี้ครอบสนิทอยู่นะครับ สนิทอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทะเบียน อันนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ นี่เป็นกระจก กระจกของ S พัน เอ้ยของ Z พันนะครับ นี่เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ สนใจอยากทำชิ้นไหนทักกันเข้ามาได้นะครับ ตามเฟซที่ผมลงเลย แล้วก็ตาม YouTube ช่อง YouTube ที่ผมลงเลยนะครับ ก็จะมีชิ้นงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เทนโก้นะครับ เทนโก้กับเทนโค เทนโก้กับเพนโคนะครับ สปอนเซอร์ได้นะครับ ทินเนอร์ 3A นะครับ ใช้ดีครับ เอามาล้างเครื่องไม้เครื่องมืออะไรออกดีมากนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งฉ่ำๆครับฉ่ำๆชิ้นนี้จะแตกลายหน่อยนะครับ แตกลายหน่อยนึงทำให้มันเงาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ พรุ่งนี้ก็ขัดผิวอีกรอบนึงแล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับอีกครั้งหนึ่งก็จบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันไหนไม่ดีก็ไม่ปล่อยนะครับก็แต่ว่าอันไหนที่หลุดตรวจสอบไปก็ส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ กลับมาเคลมได้ ก็ค่าส่งขามาคุณออกเองนะครับ แต่ขากลับเดี๋ยวผมจ่ายให้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ต้องเคลมนะครับ จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย